ทางหน้าฝั่งทางเบื้องซ้ายแมนสถานีขนส่รงรถโดยสารหรือว่าคิวรถเมทาแขกถน,นนหนทางเพิ่นก็นยลังพร้อมจะเตมเส้นจราจรเทื่เนาอกําลังก่อสร้างอยู่ียอดเล่าไห้พี่าานอ้องหนัางเข้มก็มี่เนาะเขาโกบเขานมปานมั่ม บายดีพี่น้องหมดสู้คู่สู้คนเนาะตอนนี้เบาสอนอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำมวเนาะคลิปนี้ที่พาพี่น้องาม,มาเลาะมาเที่ยวทางโตเมืองท่าแขกเามาอัปเดตเบิ้งการสร้างสาเนาะเพิ่นใส่ดอกไฟเยีองทางพี่น้องเลยไอดอกไฟเยีองทางเส้นทางเลขที่13ใต้โอ้โหว่าตอนนี้เพิ่นหอดใส่ละโอ้ทั้งหน้าพี่น้องเลย เพิ่นหากระไซมะฮ้อนนี่ฮอดบ้านคำบ่อนคำบ่อนพ้นพิมพี่น้องเลยดอกไฟยืองทางกรท้อพักขนาดเป็นดอกไฟโซลาเซลล์เนาะทั้งสองภาคทางเลยสุดยอดพี่น้องมาสอนกับบนให้เข้ามาโดนแล้วนะทั้งแต่ออกวันสา พาพี่รองมาเลาะมาเบ่งเนาะเพิ่นใส่ดอกไฟยังทางกลางขึ้นี่น่านจะฮงแจ้งค้าขนาดเพื่นหละเนเริ่มใส่ตั้งแต่ขวามีสภาพลาวไทยแห่งที่สามพาแขกนครพนมมาเนาะละตอนนี้เส้นทางเลขที่ส3บสามใต้เพิ่นจะเริ่มปรับปรุงมาฮอนเขตบ้านนาบวบตอนนี้ยังบ่ทัพได้ก่อสร้างต่อไปเชื่อเนาะ เพื่อนยั้งยุดยุดไวอยู่แต่ว่าเพื่อนใส่ดอกไฟย่างทางนี่แหละพี่น้องดอกไฟโซล่าเซลล์คืออลายกิโลพอสมควรนะเพื่อนใส่มานี่อันนี้เป็นเขตนอกของตัวเมืองท่าแขกเนาะพี่น้องทางหน้าก็มีสถานีขนส่งรถเมล์รถโดยสารเนาะขึ้นเวียงจันทร์ลงสวรรค์ปากเซ เลือว่าชิวรถเมลักซี่ทางหน้าแม่นบ้านโพนสะอาดอใสวมาแล้วพี่น้องเทีเ่ินักพักพักบริใสไฟฟ้าอันน่าปก,กติเนาะ เป็นไฟโซลาเซลล์ไฟจากแสงตะเวนเขตนี้บ้านพ้นสะอาดนเนาะเือนสานบ้านซองก็ยังบ้านได้หลายือแต่ว่าโซลารจะเป็นนั่นนะเป็นฮันขาเจ้าเนาะเป็นอู้รถอู้ซ่อมแปลงรถอีกหลายเขตนี้ ะอยู่ทางฝากเมื่อนความือนี่จามีกำแพงหินนะพี่น้องหรือคนนว่ากำแพงภูคันหน้าหรือว่ากำแพงยักษ์เมืองท่าแขกเป็นสายเลาะเรียบมาได้พุ่นแหละบ้านโพนสูงละรัดโจนมาฮอดบ้านโพนสะอาดหรือว่าลักซี่เป็นชุดเป็นยานวนะ่าเนาะบางบอนพนกาอ่าระเบิดสร้างสาเหตุ่นอนเหตซาน หรือว่าสำนักง,งานองค์การใส่บดแล้วพี่รองแถวนี้ไฟโซลาเซลล์ไฟมาสะดวกแล้วบาเนี่กลางค่ำกลางคืนนี่ก็แจ้งสว่างเนาะรถบรรทุกหลพี่รองทางเส้นนี้เนาะยุทักแก่งรถบรรทุกจะหลาย ออ๋มีองจั้โรงงานลายเน่ยอยู่ทางทาแกขกแขวงข้ามวลเนี่ยเป็นเส้นทางเสื่อมต่อระหว่าง3ประเทศไทยลาวและก็เวียดนามทางหน้าฝั่งทางเบื้องซ้ายแมนสถานีขนส่งรถโดยสารหรือว่าคิวรถเมท่าแขกขึ้นไปทางเวียงจันทร์ไปทางลางทางสวรค์ปากเซพลัพ,พีดอง เมจากเวียงจันทร์ก็สิมาแวรมาจอดอยู่นี้เนาะก่อนที่จะเดินทางลงทางภาคใต้เที่ที่เป็นเชตบ้านโพนสะอาดหรือว่าลักซี่แหละว่าออกจากโตเมืองท่าแขกมาเนี่ประมาณ4กิโลเมตรคนท่าแขกก็เลยติดหูลึื่งหูเนาะทากันเอินว่าลักซี่ลักซี่ ถนนหนทางเพิ่นก็นยังบอลจะแต้มเส้นจาราจรเชืยอเนาะกําลังกอ่อสร้างอยู่บอนไหนมีทางซีแยกเพิ่นจะเฮ็ดคันคู่กลางทางเนาะใส่ป้ายจาราจรเพิ่งกอ่อสร้างอย่งางพอนจะเร็จอันนี้แม่นซีแยกลักซีเนาะเส้นทางซีแยกไปมหาไซยุมราชน,นาไกา่ไปซื้อแม่นไปทางอ่าเวียงจันทร์พลัลลพี่น้องเดี๋ยวซ้ายแม่นเข้าตัวเมืองท่าแขก ทางหน้าเนี่เฮิร์่าเขตป่าซักเพราะว่าอยู่ทางเบื้องซ้ายนี่จะมีไม้ซักหลายลเขตป่าซักเมืองภาแขกเบื้องซ้ายเป็นอนุอนุสรสถานของท่านไก่สอนพ่ววิหารยู่อนุสาวรีย์ของเพิินมันจะเห็ดสวนสาธารณะ ขวาเนเป็นห้านขายเครื่องฝากของต้อนของชีละนเนะึะมีขาม้าวหนมปานมีมั่มเนอ,เอกลักษณ์ประจำเมืองท่าแขกแขวงข้ามวนอานขายรถไถหน้าคูโบตา้าขายรถมือสองมือหนึ่งก็มีเ้าจากบ้านโพสอานทางหน้าก็จะเป็นบ้านไม่สีวิไล เขตป่าซากคือกันเนาะมีต้นไม้ต้นไม้ซากหลายด้านหน้ามีห้านขายเครื่องฟ้าของต้อนหรือว่าของทีละนึกมีข้าวนมปานมีมัํมดดมีข้าวโคบเรื่อื่นรถเมลรถดรสานข้าเจาการรายการมากข้าเจานะเอาแวนเอาหนมปานจะเป็นเอกลักษณ์ของแฟงขง้าวมวนตามที่เ่าสอนยนหูมาในต้นกัาเนอด์ใน แมนเทิร์นเริ่มเฮ็ดอยูุ่แหละจากบ้านเสียงวางท่ามาสันขอข้อ,อมูลพี่ทาลองขอโทษขออภัยเนาะนี่ลายฮานเป็นซิปซาฮาน์ดพวกเราพี่น้องเลยเลือกซื้อเลยนะเต็มเป,เปิดเปิดบดคืนตลอด14โมงเนานะนี่นเราหายพี่น้อง นังเข้มกับี่เนาเขาโปบบขนมปานมั่มทางหน้ามีทางสามแยกนะเลี้ยวขวาแมนลงไปทางพละเมืองมหาไซยมราตหน้ากายใส่ไฟเยองทางเนี่ยมอยหมดแล้วเขียนนี่พี่น้องเลยทางหน้าแมนบ้านโคสีทา ทางเบื้องซ้ายก็มีทางเลี้ยวทางแยกไปห้วยนางรีไปบ้านจอมอบ้านจอมแก้วเนาะฝากทางเบื้องขวาแม่นบ้านไม่บ้านบ้านโพธิ์สีท่านพี่น้องเบื้องซ้ายแม่นบ้านห้วยนางรี โซนนี้เพิ่นแ้มเส้นจกักรจรเรียบร้อยเผืนสารบันซ่องห้างห้างต่างๆเ,าเริ่มสิเต็มหมดแล้วพี่น้องอันขายรถชนหลายขายรถมือหนึ่งมือสองมีหมด ข้างหน้าเบื้องซ้ายมีปัม๊มน้ำมันปอต่อทอพร้อมเลยเป็นเครือรรธุรกิจมาจากประเทศไทยเนาะอยู่แผงขามน,เ,นเห็นเออโมเมนตอยู่เบื้องท่าแขกเห็นมีอยู่สองปัม๊มอยู่บ้านคนพิมปั๊มหนึ่งแลกวก็ั้วัยนังรีปั๊มหนึ่งข้างหน้าเนี่ยพี่น้องเลย อำปตทอยู่ทางเมืองซ้ายเป็นบอนพักรถขนบอนแวร์รถของคนเดินทางเนาะมี้านกาเฟอเมซอนมี้านซูเปอร์มาร์เกต็ตจิฟฟี่อยู่เซโนสโาวานเช่นมีอัน 7, เซเว่นอีเลเวนสาขาแขกยังเพราะมีเถอเนาะเซเว่นอีเลเวนแต่ว่า้านซูเปอร์มาร์เกต็ต อของแบรนด์อื่นนี่ก็มีหลายเนาะยูทาแขกเนี mart, ap, ่ยสกายมาทชิราบก็มีเนาะแบรนด์อื่นอีนอกทางหน้ามีทางแวร์แวร์ลงบ้านโคสีธาจะมีป้ายบอกทางเข้าบ้านโคสีธา ลงไปประมาณ1กิโลเมตรเป็นคอยสั้นลงไปนะผ่าจากบ้านโพสิธากับแมน่นบ้านนาหยาหวาปกันข้ามกับบ้านนาเมืองหลักไฟโซลาเซลล์เพิินหากะกไซใหม่ๆพี่น้องเลยหาก,กันแล้วได้เบิ่เนี่ย าจะแล้วประมาณ1มือหรือ2มือนี้ใส่ดอกไฟโซลาเซลล์มดแถวนี้พี่น้องเลยแจ้งคือสิแจ้งค้าขนาดแล้วนอ,อกกลางคืนบอกว่าจะอยู่ในเขตเมืองทาแขกดอกบอลนอเขตซุ้มซนใหญ่ อยู่ทางบุรีขามไสเพันกไ็ไส้ให้กันเนาะหรือว่าทางเมืองหินบูนกไ็ไส้ให้กันตัวอย่างคือบ้านนั้นเราข้าเพี่ยนก็ไสเนาะแตกระบอกเยอะจริงใสหมดแล้วพี่น้องเคสนี่บ้านนายาวายฝากทางเมืองนี่นะนายาวายเบืองขวาฝากทางเบืองซ้ายแต่แม่นบ้านนาเมืองหรืว่าบ้านนั้นดั้งเดิมแท้ๆนะแม่นพูดละ ลงไปรุ่มอยู่แค้มของพี่น้องเลยเป็นบ้านใหญ่บ้านดังในะบ้านนาเมืองเป็นบ้านที่พี่น้องซาบ้านเพิ่นนิยมเฮ็ดกสิกรรมหรือว่าเฮ็ดเกษตรนะปุูกฝังเลี้ยงซั์ตามแค้มของตามหัวตามส่วนตามแค้มให้แค้มหน้านอกจากนั้นก็นมีการหาปูหาปลาแคมน้ำคลอง ทางกับซื่องามคักขนาดพี่น้องคเป็นปูยางโซนอาเขตนี่ะปูงามขนาดเนาะเรียบบ่วมีหอยต่อเลยเนาะบันนาเมืองรถบรรทุกก็ลายพี่น้องเลยทางเส้นนี้เป็นเส้นลักของประเทศลาวเป็นทางเลขที่13นี้ จะมีความยาวเ็นเหนือดใต้หลายพันกิโลเมตรส่นะ้องบ้านนา,ายวัยบ้านดังเดิมแท้ๆแล้วมันลงไปลุ่มอีกน้อยนึงหน่อยแต่บ่าเขตแ้มทางเลยก็แม่นให้กัน ยากาศค่อยแรงตอนนี้พี่น้องต่เวนใกลสิโตกดินประมาณหา้าโมงสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงยังทางลงบ้านนายาวายลงไปน้อยนึงแบีป้ายบอกทางหน้ามีทางสามแยกทางเมืองซ้ายเป็นทางแยกลงไปหน้าเมืองไปทางแคกเหนือ หรือว่าเข่าทางตัวเมืองทัาแขกเป็นเส้นทางเข่าไปทางหน้าเมืองเพิ่นกับปั๊บปุ่งไม้ขึ้นกันนะพี่น้องใส่ดอกไฟเยื่อทางแจ้งบดชีพเลยทางเมืองซ้ายแลวพี่น้องเลย พัดจากบ้านนายวายกระแมนบ้านไม้โพสีบ้าน,าพานโพนสูงข้ามขัวไปฟ้ากันน้ำโดนกระแมนบ้านน้ำโดนข้างหน้าแม่นบ้านไม้โพส,สีมีปั๊มน้ำมันมปั๊มน้ำมันพลัส พาพี่น้องมาลาะฮอดเชตบ้านไม้โพสีเนาะบาซอนกับสีโค้งกับทางเก้าพี่น้องมาอัพเดตการสร้างสาเนาะคนใส่ดอกไฟยื่างทาง่าดอกไฟโซลาเซล์พี่น้องพากลายตามที่บาซอนเห็นเพิ่นพุกลุ่มเนี่ิ่นจะใส่จนไปฮอตคนละบ้านนาบวก ทางเมืองขวาบ้านนาเมืองจะมีกำแพงยักษ์เนาะคำว่ากำแพงผู้ชนดแลละยาอเอาเยียดไปคือบาสอนเบาบางกี่แหละบางจุดบางวันเพื่นมีการสร้างสา mm hmm. เพื่อนก็ได้ทุบเนาะและระเบิดแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เพื่อนอนุรักษ์ไว้เป็นแรงท่องเที่ยวนั่นก็คืออยู่เขตบ้านอันอันไมโพสีเนาะ ยุคภากทาง,บ,างทกกบ้านโพงไฮยู่ใต้กระโบดใต้กระโบดบ้านพนสูงเป็นอนุรักษ์ไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวออกไปเที่ยวไปส้มไรบ่อนนั้นจะคือกำแพงอิหรีะคือกำแพงคือพ้นเฮต์บ่าวสอนจะเวยไปเ,ยเทียออยเท่ยวเบื้องไรเพื่อยูเฮ่นอนพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมา เชียวทาแขกยามแรงเนาะอัพเด,ดตสร้างสาอ๋อนี้ขอพิชิปชี้ไว้ซํำนีก่อนเนาะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องมดทุกทานที่เข้ามาติดตามทับสมสำหรับคลิปนี้สบายดี